หรือศึกษาเล่าเรียนให้สำเร็จ รุ่นพี่ที่คอยแนะนำรุ่นน้องในทางที่ผิดจะถูกเรียกมาทำความเข้าใจในเร็วๆนี้ สำหรับความคืบหน้าการขับเคลื่อนงานของคสช.ทางด้านเศรษฐกิจนั้น เราได้มีการพิจารณาจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2558 เรียบร้อยแล้วนะครับโดยคสช.เห็นชอบวงเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2558 จำนวน 2.575 ล้านล้านบาท ซึ่งเป็นตัวเลขงบประมาณที่ใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมา ในปีนี้นั้นคสช.ให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน การลดต้นทุนการผลิตภาคเกษตรกรรม การพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อเพิ่มพื้นที่ชลประทาน การแก้ไขปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้ง การวางโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับการพัฒนาสู่อนาคต นอกจากนี้นั้นคสช.ได้ให้ความสำคัญกับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชัน โดยได้เพิ่มงบประมาณให้กับปปช.ซึ่งเป็นองค์กรตามรัฐธรรมนูญที่ประสบปัญหาด้านบุคลากรที่ไม่เพียงพอในการดำเนินการกับคดีความต่างๆที่ค้างอยู่เป็นจำนวนมากได้อนุมัติอัตรากำลังพลเพิ่มเติมมากกว่า700อัตรา แล้วเป็นงบประมาณเพิ่มเติมกว่า300ล้านบาทให้กับปปช.นะครับ เพื่อจะเป็นการให้ความสำคัญในเรื่องของการส่งเสริม ในเรื่องของการป้องกันการทุจริตผิดกฎหมายนอกจากนั้นเรายังให้ความสำคัญในเรื่องของการส่งเสริมนวัตกรรมใหม่ๆที่เป็นพื้นฐาน สร้างความมั่งคั่งให้กับประเทศอย่างยั่งยืน ทั้งนี้ได้มีการวางแผนในเรื่องงบประมาณให้มีการบูรณาการจากทุกส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในเรื่องนั้นๆเพื่อให้เกิดความต่อเนื่องเชื่อมโยงลดการใช้จ่ายงบประมาณที่ซ้ำซ้อนเช่นการพัฒนาแหล่งน้ำโครงข่ายคมนาคมให้คำนึงถึงความคุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชน การบริหารจัดการงบประมาณในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นก็เพื่อให้เกิดความเท่าเทียมทั่วถึงในทุกพื้นที่และให้ท้องถิ่นได้มีส่วนร่วมในการวางแผนการใช้จ่ายงบประมาณอย่างแท้จริงเพื่อประโยชน์ของชุมชนนั้นๆโดยได้มีการตัดลดงบประมาณที่ตั้งไว้โดยไม่มีแผนงานโครงการรองรับ แล้วก็ให้ท้องถิ่นนั้นได้นำเสนอแผนงานโครงการตั้งแต่ต้นปีงบประมาณ เพื่อความมีประสิทธิภาพตอบสนองความต้องการแท้จริงของชุมชน และลดการใช้จ่ายที่ซ้ำซ้อน ในการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษจากการประชุมของคณะกรรมการนโยบายเขตเศรษฐกิจพิเศษ ในวันอังคารที่ผ่านมานั้นได้เร่งรัดให้ส่งเสริม สนับสนุนการพัฒนาพื้นที่ชายแดนเป้าหมายทั้งสิ้น 12 พื้นที่โดยกำหนดเป็นระยะเร่งด่วนจะดำเนินการทันทีในปี 2558 ใน 5 พื้นที่ด้วยกันนะครับ ได้แก่พื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากพื้นที่ชายแดนจังหวัดมุกดาหาร อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วพื้นที่ชายแดนจังหวัดตราด และพื้นที่ด่านศุลกากรสะเดาและปะดังเบซา ทั้งนี้ก็เพื่อจะส่งเสริมการค้าชายแดนและการเตรียมความพร้อมเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียนให้ทันเวลานะครับโดยจะมีการส่งเสริมการลงทุนการสร้างโรงงานธุรกิจบริการ สร้างงานสร้างอาชีพพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทั้งถนนระบบรางคลังสินค้าช่องทางเข้าออกด่านศุลกากรให้มีความพร้อม ระบบการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าวที่มีประสิทธิภาพ และก็จะจัดให้มีศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงาน เพื่อจะคัด แยกแรงงานนะครับที่มีคุณภาพเข้ามาในพื้นที่ตอนในได้ในอนาคต ในการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษนี้นอกเหนือจากการให้การเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจแล้วที่สำคัญควบคู่กันที่คสช.จะมุ่งเน้นเป็นพิเศษก็คือการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนที่อยู่ตามแนวชายแดนในพื้นที่ห่างไกลที่มีความเดือดร้อน ทางด้านการเกษตรมักจะประสบปัญหาการขาดทุน และต้องละทิ้งถิ่นฐานเข้ามาหางานทำในเมืองใหญ่นั้นจะส่งผลต่อวิถีชีวิตต่อครอบครัวต่อชุมชน และวิถีชาวบ้านที่มีความสุข การพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษนี้มุ่งเน้นให้ประชาชนเหล่านั้นมีงานมีอาชีพ เพื่อป้องกันแก้ไขปัญหาชายแดนต่างๆที่เป็นปัญหาเรื้อรังมาเป็นเวลานานเช่นการลักลอบนำเข้าสินค้าการเกษตรจากประเทศเพื่อนบ้านเพื่อเข้ามาสวมสิทธิ์มาค้าขาย การโจรกรรมส่งออกรถจักรยานยนต์รถยนต์ การลักลอบนำเข้าสินค้าเลี่ยงภาษีสินค้าผิดกฎหมายยาเสพติดแรงงานเถื่อน โดยให้ทุกส่วนราชการนั้นได้พิจารณาปัจจัยในสภาพความเป็นจริงเช่นในเรื่องสินค้าการเกษตรจากประเทศเพื่อนบ้าน ที่ยากต่อการป้องกันการลักลอบนำเข้าอาจจะพิจารณาให้มีการผ่อนปลนให้นำเข้ามาในเฉพาะในพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษพื้นที่ควบคุม และมีอุตสาหกรรมต่อเนื่องในการแปรรูปสร้างมูลค่าเพิ่มก่อนนำออกส่งประเทศที่3หรือที่ไหนก็แล้วแต่นะครับที่เป็นตลาดที่เราเปิดขึ้นมาใหม่ ในเรื่องของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางด้านคมนาคมนั้นได้มอบหมายให้หัวหน้าฝ่ายเศรษฐกิจและส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ได้เร่งพิจารณาโครงการที่สำคัญเพื่อให้สามารถดำเนินการได้ตั้งแต่ปีงบประมาณ 2558 ส่วนใดที่มีความพร้อมก็ให้เริ่มดำเนินการไปก่อน ในส่วนของโครงการรถไฟทางคู่นั้น ให้พิจารณาถึงอนาคตที่จะต้องรองรับการเชื่อมต่อกับประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคอาเซียน รวมทั้งการเชื่อมต่อกับประเทศจีนที่ต้องใช้เทคโนโลยีใหม่ที่มีรางขนาด 1.435 เมตรเพื่อจะรองรับการวิ่งของขบวนรถที่มีความเร็วสูงถึง 160-180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง การพัฒนาจุดเชื่อมต่อทางลอดต่างๆเพื่อให้ขบวนรถไฟวิ่งได้อย่างต่อเนื่อง ระบบรางของไทยในปัจจุบันนั้นมีความกว้าง 1 เมตรรองรับการวิ่งของขบวนรถที่มีความเร็วประมาณไม่เกิน 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งในอนาคตนั้นจะมีปัญหาในเรื่องของการจัดหาอะไหล่และการซ่อมบำรุงที่ทั่วโลกมีแนวโน้มไปใช้งานระบบรางแบบใหม่ แต่อย่างไรก็ตามเพื่อเป็นการใช้จ่ายงบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพและไม่เสียโอกาสในเรื่องของการพัฒนาการค้าการขนส่งคมนาคมเราสามารถจะพัฒนาปรับปรุงให้ระบบเดิมใช้ ในเรื่องของการเพิ่มปริมาณการขนส่งสินค้าการลดต้นทุนการขนส่ง โดยในระยะแรกให้มีการวางรางขนาด 1 เมตรเพิ่มเติม ในเฉพาะเส้นทางที่มีการจราจรหนาแน่นและเป็นเส้นหลักในการขนส่งสินค้าซึ่งปัจจุบันกระทรวงคมนาคมได้มีแผนในการก่อสร้างไว้แล้วใน 5 เส้นทางตามความเร่งด่วนดังนี้นะครับ เส้นแรกคือฉะเชิงเทราคลอง 19 แก่งคอยเส้นที่ 2 ลพบุรีปากน้ำโพ เส้นที่ 3 มาบกระเบาชุมทางถนนจิระ เส้นที่ 4 นครปฐมชุมทางหนองประดุกหัวหิน เส้นที่ 5 ประจวบคีรีขันธ์ชุมพรนะครับ ในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวคสช.ได้มอบหมายให้กระทรวงการคลังไปร่วมหารือกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องได้พิจารณาจัดตั้งกองทุนช่วยเหลือนักท่องเที่ยวต่างชาติหากเกิดความเดือดร้อนในระหว่างการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศไทย เพิ่มเติมจากความคุ้มครองจากประกันซึ่งอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างนะครับในปัจจุบันในการเดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยทั้งนี้ก็เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยในโอกาสต่อไป การขับเคลื่อนเศรษฐกิจร่วมระหว่างภาครัฐและเอกชนเมื่อวันพุธที่ผ่านมานั้นได้มีการประชุมของคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชน เพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจที่มีชื่อเรียกว่ากรอนะครับได้ร่วมกันพิจารณาและรับฟังข้อเสนอแนะต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อภาคเอกชนต่อรัฐในประเด็นการส่งเสริมการค้าการลงทุนในประเทศการส่งเสริมอุตสาหกรรมการส่งเสริมการท่องเที่ยวการพัฒนาโครงสร้าง พื้นฐานข่ายคมนาคมโลจิสติกส์การแก้ไขกฎระเบียบที่เป็นปัญหาอุปสรรคต่อการประกอบธุรกิจก็มีประเด็น หลายประเด็นนะครับที่น่าสนใจที่ทั้งภาครัฐและเอกชนเห็นพ้องต้องกันในหลายๆด้านที่จะช่วยกันร่วมมือกันเร่งผลักดันให้เกิดผลเป็นรูปธรรมต่อไปเช่นการส่งเสริมการค้าชายแดนการจัดตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษชายแดนและพื้นที่ห่างไกลการพัฒนาโครงข่ายคมนาคมโครงสร้างพื้นฐานถนนระบบรางศูนย์กระจายสินค้าช่องทางเข้าออกด่านศุลกากรการจัดตั้งกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานทางคมนาคมนะครับที่เรียกว่า Infrastructure Fund และก็แนวทางก่อนการดูแลเกษตรกรชาวนามีอยู่ 5 หัวข้อด้วยกันนะครับคือในเรื่องของการพัฒนาข้าวและชาวนาไทย การเกษตรสมัยใหม่เขตเศรษฐกิจทางเลือก การวิจัยและพัฒนาพันธุ์ข้าวและการตลาดข้าวไทยนะครับซึ่งก็สอดคล้องกับการดำเนินงานของคณะกรรมการนโยบาย และบริหารจัดการข้าวซึ่งคสช.ได้สั่งการให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องไว้พิจารณา รายละเอียดอื่นๆนั้นก็จะมีการเพิ่มเติมในเรื่องการปรับปรุงการดำเนินงานดูแลชาวนาให้ดียิ่งๆขึ้นไปนะครับรวมไปถึงผลิตผลการเกษตรอื่นๆด้วยนะครับเรื่องการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่คสช.ได้อนุมัติไปก็คือได้ให้ยกเลิกการเก็บค่าธรรมเนียมวีซ่านักท่องเที่ยวชาวจีน เป็นระยะเวลา 3 เดือนนะครับในโอกาสที่จะครบรอบ 40 ปีของความสัมพันธ์ไทยจีน เพื่อยืนยันมิตรภาพระหว่างทั้งสองประเทศและส่งเสริมให้นักท่องเที่ยวชาวจีนได้เดินทางมาเที่ยวประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นในห้วงไฮซีซั่นที่กำลังจะมาถึงคงเริ่มตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นไปนะครับ ความคืบหน้าการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำได้กำหนดโรดแมพไว้ 3 ระยะก็คือระยะแรกการจัดทำโครงสร้างแผนงานโครงการความรับผิดชอบของอนุกรรมการทั้ง 5 กลุ่ม ซึ่งจะประกอบไปด้วย พื้นที่ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกนะครับ พื้นที่ที่ 2 คือพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้ พื้นที่เรื่องที่ 3 คือระบบข้อมูลสนับสนุนในการตัดสินใจ เรื่องที่ 4 คือการจัดองค์กรข้อกำหนดกฎหมายต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง เรื่องที่ 5 คือการประชาสัมพันธ์นะครับ ซึ่งขณะนี้ก็กำหนดให้ทำแผนแล้วเสร็จภายในเดือนกรกฎาคม 2557 ในระยะที่ 2 ก็จะเป็นการจัดทำรายละเอียดแผนงานโครงการให้แล้วเสร็จภายใน 45 วัน ระยะที่ 3 จะทำแผนในเรื่องของการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำฉบับสมบูรณ์ ซึ่งทุกขั้นตอนจะเสร็จสิ้นภายในตุลาคม 2557 ในระหว่างนี้การดำเนินการตามขั้นตอนของรถแบบนั้น จะมีการดำเนินการในลักษณะคู่ขนานโดยในปี 2557